โรคภูมิแพ้ทำไมถึงพุ่งขึ้นใน 10 ปีนี้ ภูมิแพ้ 4 แบบที่คนไทยเป็นกันมากที่สุด เป็นแบบไหนกันบ้าง ไปดูกันค่ะ 1. แพ้อากาศ เกิดการแพ้บริเวณทางเดินหายใจส่วนบน สารก่อภูมิแพ้มาเกี่ยวข้องกับอากาศค่ะ เช่น ฝุ่น ไรฝุ่น เกสรดอกไม้ ควัน ขนสัตว์ รวมทั้งความชื้นและอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงในอากาศ อาการของภูมิแพ้อากาศก็คือ มีน้ำมูกและเสมหะใส คัดจมูก จามต่อเนื่อง คันในจมูกและหัวตา 2. แพ้ผิวหนัง เกิดขึ้นบริเวณผิวหนังที่ถูกสิ่งเร้าภูมิแพ้สัมผัส ตัวกระตุ้นภูมิแพ้นั้นเป็นได้ทั้งสารที่โดนผิวหนัง สภาพอากาศที่ร้อนหรือเย็น เชื้อโรคและสารเคมี รวมถึงความเครียดด้วยค่ะ อาการของภูมิแพ้ที่ผิวหนังคือ คัน มีผื่นแดงลมพิษ ผิวหนังหนาและแข็งขึ้น 3. แพ้อาหาร เกิดจากร่างกายทำปฏิกิริยากับอาหารที่แพ้ ซึ่งอาการของการแพ้อาหารก็คือ หายใจหอบ เจ็บหน้าอก บวมบริเวณริมฝีปาก ลิ้นหนา มีผื่นแดง ปวดท้อง ท้องเสียคลื่นไส้ อาเจียน หมดสติ 4. แพ้ยา การแพ้ยาอาจเกิดขึ้นได้กับหลายระบบทั่วร่างกาย ทั้งระบบทางเดินหายใจ ผิวหนัง ระบบหมุนเวียนเลือด หรือระบบทางเดินอาหาร อาการของการแพ้ยาคือ ใจสั่น แน่นหน้าอก ความดันต่ำ หน้ามืด เวียนศีรษะ ลมพิษ หน้าบวมแดง และหมดสติได้ค่ะ แม้โรคภูมิแพ้จะไม่อันตราย หากไม่เกิดการแพ้ที่รุนแรง แต่ก็สร้างความลำบากในการใช้ชีวิตไม่น้อยค่ะ และการทานยาแก้แพ้ยังทำให้ง่วงง่าย และโรคภูมิแพ้ยังเพิ่มความเสี่ยงให้กับโรคอื่นๆได้ด้วยนะคะ เช่น คนที่เป็นภูมิแพ้อากาศ ก็เสี่ยงจะเป็นโรคไซนัสอักเสบ หรือโรคหอบหืดตามมาได้ค่ะ ดังนั้นป้องกันการแพ้ให้ได้มากที่สุดตั้งแต่เนิ่นๆ ถ้าเราดูแลสุขภาพให้ดี เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายสม่ำเสมอ เราก็สามารถเอาชนะภูมิแพ้ได้ ในระดับที่จะไม่รบกวนชีวิตประจำวันของเราแน่นอนค่ะ ในทางการแพทย์จีน สาเหตุของโรคภูมิแพ้และโรคหอบหืด เกิดจากภาวะพร่องพลังของปอด ม้าม และไต หากพลังลมปราณของปอดพร่องลง ก็จะแสดงความผิดปกติในระบบทางเดินหายใจ เอินเวย์เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ เพื่อบำบัดภาวะพร่องพลัง สร้างพลังลมปราณและเลือด ฟื้นฟูสมรรถภาพการทำงานของปอด ม้าม ไต ปรับสมดุลของภูมิคุ้มกัน รักษาโรคภูมิแพ้จากต้นเหตุ ป้องกันการลุกรามไปเป็นโรคหอบหืด สร้างภูมิคุ้มกันเชิงบูรณาการ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399